สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะวันนี้มาค่ำเลยค่ะ เปิดไฟให้น้องสุนัขกินข้าวค่ะ FC ค่ะ พี่น้องฝนตกแห้งแห้งเบิ่งเสียงอึ้งฮ้อง อยู่ไหนเนาะโตอึ้งเนี่ยเนาะ ปุ่นเสียงอึ้งฮ้องพี่น้อง อึ้งอ่างอึ้งอ่างอยู่พอปาด อึ้งคือหลายแท้เนาะฝนตกแห้งด้วยเนี่ย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศน้องสุนัขกินข้าวค่ะนี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆคุมพันธุ์นี่ค่ะ ตัวดำๆ กินให้อร่อยนะลูกแม่นะ พวกหนูไปคุกขี้โคลนมาจากไหนอะลูก พี่น้องฟังเสียงอึ้งฮ้อง ฮะ อยู่ไหนฮือโตอึ้งอะพี่น้อง เสียงอึ้งฮ้องค่ะพี่น้อง เสียงอึ้งฮ้อง คุมพันอยู่นานะคะ เสียงอึ้งฮ้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ค่ำเลยค่ะ วันนี้พาครูฤทธิ์ไปหาหมอค่ะ FC ค่ะ ครูฤทธิ์ไหล่เคล็ด พาครูฤทธิ์ไปฉีดยาค่ะ ไปหาหมอ เพิ่งกลับมาแล้วก็เลย เตลิดมานาเลยค่ะ มาให้อาหารน้องสุนัขต่อ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ อิ่มแล้วเหรอลูก อันนี้คือทองขาวเทาตัวนี้ค่ะ อิ่มแล้วกินหมดเกลี้ยงกระบะแล้วค่ะ โน่นอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางโน้นค่ะ โน่นนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นทุ่งนาไกลๆนั่นนะคะเป็นทุ่งนา ลงไปทางลงไปทุ่งนาค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ มาเบิ้งน้องสุนัขกินข้าวด้วยค่ะ พี่น้องเด้อนี่ค่ะ เย็นย่ำค่ำแล้ว ฝนตกแหงจนอึ้งออกค่ะ ป๊าดเสียงอึ้งพี่น้อง เสียงอึ้งดังขนาดเลย ไม่เอานะครับ ไม่น่ารักนะครับ คำรามใส่เพื่อนไม่น่ารักนะครับ แม่ไม่รักนะ รถลงไปทุ่งนาไม่ได้ค่ะ FC ค่ะ เป็นขี้โคลนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาดูน้องสุนัขกินข้าวค่ะ อิ่มกันหรือยังลูก กินไม่หมดอะค่ะ วันนี้อาหารเยอะมาก อาหารน้องสุนัขเยอะมากเลยค่ะ วันนี้กินไม่หมด กินให้หมดลูก กินให้หมดลูกแม่ กินให้หมดค่ะ อย่าคำรามใส่เพื่อน กินให้หมดค่ะ ทำไมผอมแต่ละทองทางเทา กินเยอะๆหน่อยหนูอะ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา หยุด หยุดครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาดูน้องสุนัขกินอาหารค่ะ น้องสุนัขตัวดำไปแล้วค่ะ เขาเข้าใจผิดนึกว่าคุมพันเอ็ดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยค่ะ นึกว่าคุมพันดุไปแล้วค่ะ ตัวที่ชอบงอนคุมพันนะคะโน่นค่ะ ตัวดำๆนะคะ โน่นค่ะสองตัวดำๆอะค่ะ ก็จะขี้งอนขี้น้อยใจ อิ่มหรือยังคะ อิ่มหรือยังลูกแม่ คุณพ่อจะได้เก็บ น่าจะอิ่มแล้วค่ะ คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณฤทธิ์ไปหาหมอฉีดยามาแล้ว1 เข็มค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ